ป้ายไผ่เนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ที่หินสามวานะครับผม
ตามธรรมชาติ
นะมาดูจุดชมวิวนะฮะ3จุดสุดท้ายนะฮะโอ้
อันนี้คือเป็นจุดนะครับที่
ปล่อยเป็นกุฏิล่างไว้นะครับ
พระเกจิเคยมาอยู่นะครับ
ก่อน
พระเกจิอาจารย์สมัยตั้งแต่
ขับรถ
ก่อนที่ตรงนี้จะเป็นที่อุทยานนะครับ เพื่อที่จะ
ก่อนที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
เขาเรียกว่าอนุรักษ์เนาะไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูนะครับ ความสวยงามธรรมชาติ อาจจะเป็นแท่นที่ท่านทำไว้ นั่งสมาธิ
ใช่นะ มันจะเป็นทิศลมเข้ามาพอดีจะทำให้ลมเย็นสบาย
ถูก ทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ ครับ
ข้างหลังเป็นกุฏิท่าน
ข้างหลังเป็นกุฏิ เป็นกุฏิของพระนะครับ ที่เคยมาอยู่ เขาเรียกว่าเป็นร่องรอยเนาะ ก็คงไว้
เก็บภาพบรรยากาศ
ซึ่งบรรยากาศนู่นเป็นห้องน้ำใช่ไหม
ตอนนี้ก็ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีการมาจำพรรษาแล้วนะ
ก็คง
กลับลงไปแล้ว
จะนิมนต์ท่านลงไปอยู่ วัดข้างล่างครับ
ข้างล่าง ตั้งแต่เปิดเป็น
เป็นที่
ที่ท่องเที่ยว
อุทยานท่องเที่ยวไว้
กี่ปีแล้วฮะเปิดเป็นที่เที่ยวเนี่ยฮะ
เปิดเป็นทางการก็ประมาณ10 กว่าปีแหละ
อ๋อ10 กว่าปีนะฮะ
โอ้ก็นานพอสมควรนะ ขับรถอยู่ครับไปก่อนครับ
มาแบบครอบครัวในโอมยิ้มได้เลย
เขาก็อยากมาบ่ลุง
ถ้าจะรอให้พวกเรามาเองก็ไม่ได้หรอกเราต้องพากันมา
วันนี้เขาไม่อยากมาด้วยหรือว่าไงวันนี้เขาไม่ว่างบอกเขาขึ้นไม่มาด้วย
นะครับ ครับ แต่ที่ป้าแตนก็เคย
โอ้ชิงช้า
โอ้สวยมาก
ที่แรกว่าจะ
นู่น
สวยสวย
ไปภูทับเบิกอาจารย์
ชิงช้า
สวย
ที่แรกว่าจะเดินทางภูทับเบิกกัน
อ๋อ
พอดีลูกชายผมทั้งสองไม่ไปไงที่แรกว่าจะไปคนหนึ่ง ป้ามนจะไป
อีกคนไม่ไป
กับหลานนี่แหละในหลานให้พาหลานไป
อีก คนไม่ยอมไป
ทีนี้ เขาก็เหนื่อยว่าขึ้นถ้ำนาคี2 วันก่อนแล้วเขาเหนื่อย
เหมือน
กำแพงภูสิงห์นะฮะเมื่อกี้เห็นป้ายแล้ว
แพงเนาะ เหมือนสร้างไว้เลยเนาะ มันไม่ใช่ของธรรมชาติเลยมันสร้างมันคนสร้าง
เหมือนกำแพงจริงๆเลยนะ
เหมือนกับคนสร้างไว้เลย
มาถึงแล้วนะฮะจุดนี้สวยมากๆเลยนะครับ
สะพาน
หัวช้าง
อ่ะคุณผู้ชม นะถึงแล้วนะฮะจุด หินช้างนะครับ นะเนื่องจากว่าลักษณะตรงหินก้อนนี้นะฮะเขาจะนะคล้ายๆมีเป็นหัวช้างอยู่นั่นเองนะฮะ คือเลยเป็นที่มาของชื่อเนาะนะครับผมนะฮะ
อ่านให้ฟังหน่อย อ้าวบอกให้อ่านให้ฟังประเดินหนีว่าสันลูกกะ
อะไร ประมูลธรณีวิทยาหินช้างเป็นหินทรายส่วนที่หลงเหลือของชั้นหินทรายหมู่หินภูทอกน้อย ที่เคยปกคลุม อยู่เต็มบริเวณ
เหมือนมาก
เหมือนมากเลยเห็นไหม ลักษณะการโค้งของเขา
อืม
ไปดูของจริงกันครับ
ไปดูของจริง ไปกันเลย
คือดูอย่างนี้ก็โอ
โอ้เหมือนจริงๆเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือนมาก
เหมือนหัวเหมือนไอ้นี่เลย
เหมือน
เหมือนหัวช้างจริงๆ
ตัว ใช่
ลุงอย่าเลยเดินไปอย่าเลยนะลุงนะ
โอ้โห เห็นหรือยัง คุณผู้ชมดู
ดูอะไรพี่
โอ้โหเหมือนมากเลยตรงหัวช้างเลย
เหมือนมากๆเลย
โอ
นี่เหรอ อันนี้หินช้างเหรอ
้
ค่ะ
เสือเดือนพฤศจิ
อันนี้
พาลุงไปดูช้างแล้ว
หินช้างหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องบอกว่า
ไปดูช้างจริงใช่ไหม
ไปดูช้างจริง
เออ
นะ
หมู
หมูเด้ง
อุ้ย
หินหมูเด้ง อยากชวนลุงช่างป้าสวนผักนะฮะทีมงานไป
หมูเด้งก็น่ารัก
แหม
เที่ยวงานช้างแฟร์ จังหวัดสุรินทร์นะ
ต้องไปกับน้ำ
เดี๋ยวไปเจอบอสกันที่นู่น บอส
ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นเนาะ
บอกปู่ เลย
ถ้าอยู่ น้ำโสมก็จะมี เขาอีกลูกหนึ่งเหมือนช้างมาก
อืม
อยู่อำเภอน้ำโสม
ครับ
ครับ เฮ้ย อย่าไปถ่ายมันนะสู
นี่
อย่าไปถ่ายมันนะสู
ลุง
ดูมันทำดูมัน
เหมือนจริงๆเนาะ
ไปเที่ยวงานช้าง
เฮ้ย ดูมันทำดู
ไปเที่ยวงานช้างแล้วก็เลยไปเที่ยวเขาพนมรุ้งแล้วก็ นี่นะอีกไปเจอ
อืม
อยู่ใกล้ๆกันสวยมากพระอาทิตย์ตกดินประตูทั้งเจ็ดสวยมาก
มามา อย่า
หนูก็ยังไม่เคยเห็น
หนูจะติด
นิดเดียว
มา
คนบ้านเกิดยังไม่เคยได้
ช้างช้าง
ไปเลย
อะไรนะ
สาธุสาธุบอก
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ยาย
จุดหัวช้างนะครับเนี่ยครับ
เอ้าไหนลูกสาวคอยอ่ะเอ้าเอาไปลองบอก
ตัวน้ำบ้านม่วง
ภายในหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเจอทั้ง งู ช้าง วาน สิงโต
จ้า
ติดถ่ายช็อตหัวช้างปุ๊บ
เจอมาหลายเลยนะฮะหลายรูปเลย
หินช้างตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของภูสิงห์เป็นหินทรายขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากภูเขาลักษณะคล้ายช้างตัวใหญ่
ขอถ่ายรูปคู่ได้ไหม
เป็นอีกจุดชมวิวที่สวยงามและมีหินรูปทรงแปลกตา
มุมนี้เหมือน
โอเคได้อยู่
คุณอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ส่วนของ อันนี้ที่ทำการ ป่าข้างล่างเนาะใช่ไหม
2-3 วันที่ผ่านมาเราเจอหินรูปแบบต่างๆเยอะนะฮะ
อืม
ทั้งงู ช้าง เมื่อกี้เสือก็มีใช่ไหมที่ว่าลุงว่าไม่สิงโตเหรอหรือว่าอะไร
ตรงไหนครับ
ตรงจุดแรกที่เราไปอ่ะ
สิงโตห
สิงัโต
วสิง
อันนั้นภูสิงห์นั่นคือสัญลักษณ์ของภู ที่มาของคำว่าภูสิงห์
สิง งู
โอ้มีกระท่อมอยู่ตรงโน้นด้วยนะ
ตอนนี้มีช้างแล้วก็วานสี่อย่างนะ
มีกระท่อมอยู่กลางสวนยางอ่ะ
เสือด้วย
เสือ
เขาจุดไฟในไฟ
นี่เหรอ
เออ
เออเอาไปลุงนั่งแล้วไม่ไหวแล้ว
จะเข้าทางไหนน่ะ นู่นนะฮะมีกระท่อมน้อยคอยรักอยู่กลางสวนยาง
คอยเสือคอยเสือ เขา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้คือตรัง ตรึงตราตรึงใจ อันนี้เราเที่ยวครบหมดแล้วใช่ไหมฮะ
เหลือ2 จุดครับ
อ๋อยังมีอีก2 จุดนะฮะ
ประตูสิงห์และก็ร้อยบ่อ
สร้าง เขาถ่ายฉากมันก็อินไอ้ดันกำแพงไว้
อืม จุดที่มีการถ่ายโฆษณานะฮะ สวยมากเลย
เนี่ย คนเนี้ย กลัวนั่นน่ะคนนั้นน่ะเนี่ยนั่นน่ะอันนี้หน้าผาเนี่ย
อืม
ลุงต้องถอยไปอีกหน่อยครับ
กำแพงอยู่ห่างกันเกิน
อ๋อเขาซูมเหรอ
ถ้าถ่ายแนวตั้งจะสวยมาก เขาใช้สลิงเนาะ
กระโดดลุงลองกระโดดดูครับ1 2 3มือไม่ถึง
เป็นเหมือนป้าพูดเลย
อะไร
เหมือนกิงของ
ไหนอะ
อ๋อ นาน อาสาป่าไม้ภูสิงห์นะฮะ
อาจารย์ความรอครับ
เฮ้ย
โอ้ create ท่าให้พร้อม
ย้อนแสงหน่อยเลย
มันย้อนแสงนิดนึง
เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหม ไม่เห็นนะครับผม
ใจผมบังจะไม่ใครบัง จับน้อง
โอเคครับผม
ยัง
เมื่อกี้เป็นท่าหยอดตานะครับผมยาหยอดตา
อีกที่2 3สักครู่ครับ1 2 3กดไลค์หน่อยครับขออนุญาตกดไลค์นิดนึงโอเค2 3โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ตัวน้อยกว่าลุงพลไม่ได้จริงๆนะผม
เอ๊ะนางแบบเขายืนตรงไหนอ่ะ โอ้เขาไปยังไงอ่ะตอนเขาถ่ายโฆษณา ไม่เขาไปยืนเลยนะ
เขาก็ใช้เครนยื่นคนไป
ไม่เป็นความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อ เอาไม้มาค้ำหินยังไงที่เขาทำกันเต็มเลยเนี่ยเรียงกันอยู่เนี่ย
นี่ครับนี่ฮะ เนี่ยไม้เราดันหินแล้วสาธุ
สวยงามมาก บรรยากาศ
กลางอีกกลางอีก
วิวดี
กลางอีก กลางอีกแขนนะ
มองเห็นดวงอาทิตย์ในมุมนี้
เห็นแล้ว แต่มันย้อนแสงนะ
มันย้อน
แสงนิดหนึ่งนะ ไม่ค่อย
ไปแล้ว ต้น พะยูง
ถ้าพี่เห็นนะ10 คนโอบอ่ะต้องพยุงกันนะ
เหรอ
ถือว่าเขาโตที่จ่าพนมไปแสดงนะ
อ๋อ จุดท่องเที่ยวนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ จุดชมวิวสร้าง
สร้างร้อยบ่อ
ร้อยบ่อ
เป็นสางครับภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน75 ล้านปี
จำพวก ชั้นเฉียงระดับ cross bedding ของหินทรายในหมู่หินภูทอกน้อยซึ่งบ่งบอกทิศ
ชั้นเฉียงระดับ
ทางของกระแสลมพัดพาไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้
เฮ้ยเราเจอแล้วสิ่งที่เราหามา
ไปดูนี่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 
นั่งอย่างดินเลย
นี่รูปแบบการลู่ลมไหม นี่นี่นี่ อันนี้เป็นการเสียดสีของลมนะ
อืม อื
นี่นี่นี่เห็นไหม
ม
โอ้
มันกัดเซาะกัดเซาะตรงผนังไหม
นี่มีรูปให้เบิ่งครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะขึ้นไปชมเบิ่งนะครับ
โอ
ขนาดแก้ล้งยังเห็นนะเนี่ย
ร้อยบ่อ
แล้วก่อนที่จะมีบันไดเหล็กเนี่ยไอ้สะพานเหล็กก็เป็นสะพานไม้เนี่ย
นี่
เอื้อนขัวครับ
โอ้โห
ถ้าไม้ท่อนเดียวก็เอื้อนขัว
อืม นะฮะถ้าที่อุบลนะเขาก็จะเรียกว่า3,000 โบกนะฮะ ใกล้เคียงกันนะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นโบกร้อยโบก
โบกคืออะไร โบกคือหลุมอ๋อแปลว่า3,000 โบกก็คือ3,000 หลุม นั่นเองนะฮะ
ถ้าโบกบ้านผมก็จะเป็นเม็ดมะขามผ่าครึ่ง
เปิดลูกลงไปก็
อันนั้นก็เรียกโบก้
โอ สวยสวย
ขยาวขยาวขยาวปุ๊บ
ขนาดมีแค่ประมาณสัก30 หลุมเรายังตื่นเต้นเลยเนาะถ้าไปเจอ3,000 หลุมที่อุบลเราจะตื่นเต้นขนาดไหนต้องหาเวลาไปบ้างเนาะ
อันนี้ร้อยครับอันนี้ร้อย
เดี๋ยวถ้าไปเจอตอนที่เราไปตรงนั้น
อันนี้มีกี่หลุม
ร้อยครับ
100
ครับผม
อ๋อตามชื่อ
ถ้าไม่เชื่อก็นับดู
นับเอา
ทางทิศตะวันตกที่เรามา
ก็เขาเขียนว่า
ทางนู้นที่เรามาตรงเมื่อกี้นะ
สร้างร้อยโบกเฮ้ย
เดี๋ยว ใช่ หินสามวาฬอยู่ฝั่งนู้นที่เรามา
อืมใช่
ที่เป็นเลาะหน้าผามาเลย ครับแวะเยี่ยมชม นะครับ
เบิ่งบ้านหลังนั้นเขาฝันในหนังไหม
เป็นสร้างร้อยบ่อ บ่อเล็กๆนี่ก็ถือว่าสร้างได้ครับนี่ครับ
เป็นแบบนี้นี่เองนะฮะ
ข้างติดทะเลสาบ
เป็นหลุมเป็นหลุม
ข้างหลังติดเขา
สำนักงานว่า
โอ้สวยจังเลย
ข้างติดทะเลสาบ
เสียงหน้าก็มา
งดงามมากนะฮะคุณผู้ชม
หลังสวยเลยนะ
หลังหน้าติดชายหาดไป
คุ้มค่ากับ การเดินทางมานะฮะ
เราไป
นะสำหรับคลิปนี้ของเสือพาไปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมชมคลิปอื่นๆย้อนหลังให้กำลังใจนะแล้วก็ติดด่านด้วยนะครับผมนะครับ
บรรยากาศนะครับภูสิงห์สวยงามมากครับ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมนะฮะเที่ยวไทยไปกับลุงช่างครับผม
ไปบางใดเมื่อย เที่ยวลงไปบินบาตบ่ไหวกันเลย
อันนี้คือเป็นจุดนะครับที่
ปล่อยเป็นกุฏิล่างไว้นะครับ
พระเกจิเคยมาอยู่นะครับ พระเกจิอาจารย์สมัยตั้งแต่
ขับรถบ่ยาก
ก่อนที่ตรงนี้จะเป็นที่อุทยานนะครับ เพื่อที่จะ
ก่อนที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
เขาเรียกว่าอนุรักษ์เนาะไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูนะครับ ความสวยงามธรรมชาติ อาจจะเป็นแท่นที่ท่านทำไว้ นั่งสมาธิ
ใช่ มันจะเป็นทิศลมเข้ามาพอดีเลยทำให้ลมเย็นสบาย
โอ้ ทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือ ครับ
ข้างหลังเป็นกุฏิท่าน
ข้างหลังเป็นกุฏิ เป็นกุฏิของพระนะครับ ที่เคยมาอยู่
ขับรถนำ
เขาเรียกว่าเป็นร่องรอยเนาะ ก็คงไว้
ครับเก็บภาพบรรยากาศ
ซึ่งบรรยากาศนู่นเป็นห้องน้ำใช่ไหม
ตอนนี้ก็ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีการมาจำพรรษาแล้วนะ
ก็คง
กลับลงไปแล้ว
จะนิมนต์ท่านลงไปอยู่ วัดข้างล่างครับ
ข้างล่าง ตั้งแต่เปิดเป็น
เป็นที่
ที่ท่องเที่ยว
อุทยานท่องเที่ยวไว้
กี่ปีแล้วฮะเปิดเป็นที่เที่ยวเนี่ยฮะ
เปิดเป็นทางการก็ประมาณ10 กว่าปีแหละ
อ๋อ10 กว่าปีนะฮะ
โอ้ก็นานพอสมควรอยู่นะ
ได้ไผ่เนี่ย
แต่ว่ามันปลูกไว้เนาะ กอไผ่อย่างอื่นมันเกิดตามธรรมชาติ
ครับ